สวัสดีครับ เสียงลมพัดถิวไผ่ อากาศเย็นสบายดีครับผมตรงนี้ ถ้าชอบแบบเย็นธรรมชาติต้องมาที่นี่ครับผม ฮ่มไผ่กับฮ่มผักกะเดา ตอนนี้ก็มีฮ่มคอกไก่มาเพิ่มอีก โอ้ สบายสบายครับผม เมื่อวานนี่ปลอมตัวมา บ่ให้จับเลย เนี่ยลุงเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าเพิ่น สวัสดีครับ ลุงเอฟครับ
ครับผม
อันนี้มาถ่ายทำเมื่อวานนี่นะ ผมเหยียบงูอยู่นี่แหละ มันอยู่สองตัว ผมเหยียบได้ตัวหนึ่ง บักใหญ่คือกันลุง ได้ไปสองตัวละ เมื่อวานบ่ได้เห็นจอรอใจแลดจังซี่เด้ มันหายพุ่น ผมลงไปบุกจับอยู่พุ่น เมื่อวานนี่ใส่หมวกปิดหน้าปลอมตัวบ่ปาก <laughs> ก็สิ แดดมันก็สิบ่ต่างกับมื้อนี้ดอก เนี่ยที่ผมลงไปปั้นอันนี้อยู่นี่ มันยังมาจับบักจกอันต้องคอยเอาขูดๆ เอาเด้ เมื่อวานก็ฮ้อนครับ มื้อนี้ก็ฮ้อน นี่ เนี่ย ผมปั้นคันแท้ ผมก็ต้องไอ้ปั้นไอ้นี่ลานให้เพิ่นเฮ็ด คือจัด อันนี้ไล่น้ำลงไปครับผม ไล่น้ำจากบ่อใหญ่ลงไป มันไหลคอย แต่มันก็ไหลดนครับ เพราะว่าไอ้น้ำมัน ไอ้ระดับน้ำมัน ผมเป่งเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันบ่ลงก็สายยางดูดเอามั่งอิหยังมั่ง หรือว่าขุดลงได้อีกครับผม เบิ่ง พู้น ขี้ดื้อทั้งหลาย มื้อวานนี่บ่ได้เจอพ้อกันเลย พิสูจน์เบิ่งก็ได้ครับนี่ กับผมนี่ แต่มื้อวานนี่ผมปลอมตัวมา ผมเอาใส่หมวกปิดหน้า บ่ได้เปิดหน้ามามื้อวานนี่ แล้วก็บ่ปาก <laughs> มันบ่ให้ใกล้มันเลย เดี๋ยวจะข้ามไป นี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ ว้าย มันสิมาเสนอหน้าจังซี่ นี่ เนี่ย ผู้บักใหญ่นี่ เมื่อวานได้แต่ผู้น้อยๆ นี่ รุ่นใหญ่ๆ นี่ ว้าย ว่ามันกระจายกำลังบอกกันพุ้นละ ขนาดผมขุดบักจกยังแทบต้องเบาๆ เลยครับนี่ หุ่นมันฟังเสยมื้อนี้แหม่ โอ้ หัวเขียวเป็นลืมๆ อยู่บัดนี้ เมื่อวานบ่ได้เป็นจังซี่ เมื่อวานนี่ปลอมตัวมา ใส่หมวกปิดหน้าแล้วก็บ่ปาก เอาซุ่มยังงมบ่ทันเลย สมวก ต้องใส่สมวกเมื่อวานนี่ ขี้ดื้อ โอ้ มันฮู้เรื่องครับ จะบ่ได้หนีผมเนี่ย สิเอาบักจกขุดนี่ต้องคอยย้อนบักจกลงไป เบิ่งมันแทบจะตบหัวได้ ว้าย ว่านได้ต้มแต่กบน้อย นี่ มื้อวานถ้าแม่นเอางุ้ม ซุ่มงุ้มจังซี่มันก็ได้เป็นผุ่น งุ้มบาทเดียวเลยห้าโตผุ่น มื้อวานนี่ว้าย มันไปมาแล้วแทบๆ <laughs> เบิ่งมื้อนี้แทบจะตบหัวมันได้พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น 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 ย่านเบิดพุ้นนะ เอาบักจกขุดลงไปมาง่อยบักจกครับผมตัว พุ้น โอ้ นี่แหละครับผมการเป็นอยู่ของกบ ความสุขสบายใจ โอเคครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิ <laughs> อันนี้จัดน้ำต่อ น้ำมันตื้น ให้ปลานิลพอได้ซื่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับผม พุ้นปลานิลอ้าปากงาบๆ อยู่